ซีดีธรรมบรรยายชุด คุยกับเณรพอให้เห็นธรรม โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปออปยุตฺโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมเรื่องที่หก สารัตถะของสมาธิ บรรยายเมื่อช่วงวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
นั่งฝึกสมาธิอีกเหมือนอย่างเคย ทำตามที่เคยทำนะ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็ตั้งตัวตรงให้พอสบายแก่ตนเอง แล้วก็หายใจลึกๆ อ้าวละให้รู้สึกสบายแล้วทีนี้ก็เริ่มต้นเอาจิตกำหนดลมหายใจเหมือนเคยคราวนี้ก็ ให้ทำอย่างเมื่อทำวัดค่ำแบบนับ อีกคราวนี้ยังใช้นับอยู่ นะ มันยาก เพราะว่า มันเที่ยวตามเรื่องราวต่างๆ มันเรียกว่าฟุ้งมันฟุ้งซ่าน มันนึกอะไรขึ้นมามันก็ไปตามนั้น สิ่งต่างๆเนี่ยมันเข้ามาทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นบ้างทางกายบ้าง เวลามันเข้ามาทางเหล่านั้นแล้วใจเราก็ไปตามพอเห็นอะไรใจเราก็ไปตามตรงนั้นได้ยินอะไรใจก็คิดแค่นี้ก็คิดก็นึก ไปตามสิ่งนั้น ทำให้ไม่อยู่กับสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าคนที่มีสมาธิใจก็จะแน่วแน่อยู่เช่นอย่างคนที่ อ่านหนังสือที่ชอบใจ พอใจมันแน่วแน่อยู่กับสิ่งที่อ่าน เสียงดังมา เสียงวิทยุหรือเสียงคนพูดกันบางทีไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินเลยบางทีเขาก็พูดดังๆเราก็ไม่ได้ยิน เขาคุยกันเราก็ไม่รู้เรื่องเคยเป็นไหม เนี่ยถ้าจิตเราเป็นสมาธิแล้วตัด เขาเรียกว่าตัดอารมณ์อื่นๆที่มันไม่เกี่ยวข้องไปได้หมด นี่ก็อยู่ที่ว่าจะมีสมาธิแค่ไหน แล้วถ้าคนมีสมาธิดีมากนี่ แม้แต่ไปอยู่ในที่ที่มีเสียงกึกกระทึกมีเสียงรบกวนก็ทำงานได้อ่านหนังสือได้ แต่ถ้าเราสมาธิไม่ดีก็เราก็ต้อง วุ่นวายไปตามสิ่งเหล่านั้น ทำงานไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ นี่ถ้าคนมีสมาธิมากๆนี่ เขาเล่าถึงประวัตินโปเลียนเคยได้ยินชื่อนโปเลียนไหมนโปเลียนนี่คือใครนโปเลียนนี่เป็นแม่ทัพใหญ่เป็นจักรพรรดิของฝรั่งเศสเคยได้ยินหรือเปล่าอนุรักษ์ อนุรักษ์ ก็นโปเลียนจักรพรรดินโปเลียนเนี่ยเป็นนักรบที่เก่งมากใช่ไหม นี่แกไปในสงครามเนี่ย มีเสียงปืนใหญ่ดังยังไงยังไงก็เวลาต้องการจะนอนหลับก็หลับ ไม่ไปตื่นเต้นไปตามแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียงดังของปืนกลปืนใหญ่ที่เขารบราฆ่าฟันกัน แล้วคิดงานอะไรแต่อะไรก็ทำท่ามกลางที่เขากำลังรบกันเสียงดังทุกอย่างสารพัดแหละในสนามรบแกก็ทำงานได้ แล้วก็ เขาบอกว่าเจ้าตัวแกมีความคิดแบบลิ้นชัก คือเจ้าตัวก็บอกเอง พอเวลาต้องการคิดเรื่องอะไรก็เหมือนกับเปิดลิ้นชักเรื่องนั้นออกมาแล้วก็คิดเฉพาะเรื่องนั้นจนกระทั่งเสร็จแล้วก็ปิดลิ้นชัก ต้องการคิดเรื่องโน้นก็เหมือนกับมีอีกลิ้นชักหนึ่งก็เปิดออกมา แล้วก็ทำเรื่องนั้นเสร็จแล้วก็ปิดลิ้นชักหมายความไม่สับสนไม่ปนกันนี่ แสดงถึงจิตที่มั่นคงแน่วแน่ พระพุทธเจ้าก็ ก็ยิ่งกว่านั้นอีก อย่างพระองค์นั่งสมาธิครั้งหนึ่งเล่าถึงว่า มีฟ้าผ่า ใกล้ๆก็ไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นเสียงต่างๆ มันจะไม่รบกวนเลย นี่คนเราธรรมดานี่เวลาเรานั่งสมาธินี่ ตาเรานี่ไม่ได้มองสอดสายไปดูสิ่งต่างๆก็ตัดอารมณ์ทางตาไปได้ แต่หูมันยังได้ยินเสียงมันเข้ามาเพราะฉะนั้นเสียงนี่จะเป็นตัวรบกวนสมาธิมากสำหรับคนธรรมดา ทำให้นั่งสมาธิยากเขาจึงนิยมให้ไปหาที่เงียบๆเพราะเรายังใหม่อยู่เหมือนกับคนไปว่ายน้ำเนี่ย ถ้าคนว่ายน้ำเก่งแล้วลงทะเลก็ว่ายได้ใช่ไหมมีคลื่นลมแรงๆก็ได้ แต่ถ้าคนไม่เคยอยู่ๆปุ๊บอึกอาจจะไปหัดว่ายน้ำในแม่น้ำหรือในทะเลที่มีคลื่นแรงๆก็ตายใช่ไหม ตอนแรกทำไงก็ต้องไปหาที่ที่น้ำนิ่ง หัดอย่างนั้นก่อนเหมือนกับคนทำสมาธิเนี่ย ตอนแรกก็ไปหาที่ที่มันเงียบสงัดไม่มีอะไรรบกวนจะได้ทำให้จิตมันแน่วแน่ได้ง่าย ต่อไปพอจิตเข้มแข็งดีแล้วเป็นสมาธิดีแล้วทีนี้ออกในที่ไหนก็ได้ เพราะว่าจิตมันแน่วแน่แล้วเหมือนกับคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วนี่ยิ่งว่ายน้ำแข็งเท่าไหร่ ออกที่ที่มี คลื่นลมแรงๆก็สู้ได้ ไม่เป็นไรเพราะนั้นฝึกจิตนี่ก็ต้องอาศัย สถานที่สงบสงัดเพราะตอนแรกนี่ ถ้าเรายังไม่เคยจิตของเรายังไม่ดี เดี๋ยวเสียงโน่นมานี่เสียงนี่มาหน่อยแล้วก็ไปตามจิตเราไม่อยู่ เพราะนั้นก็นี่ก็เป็นเรื่องของการที่ จะต้องมีขั้นมีตอนเหมือนกันในการฝึกจิตของเราทำสมาธิก็ต้องใช้เวลาก็ต้องมีความอดทน จะทำอะไรก็ต้องมีการฝึกหัดจิตของเรายิ่งยิ่งยิ่งฝึกยากกว่าอื่น ร่างกายนี่ยังเป็นของที่หยาบจับต้องง่าย แต่ว่าจิตมันเป็นนามธรรมมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ฝึกได้ยากมาก แต่ก็ต้องอดทนสู้มันถ้าทำได้แล้วก็เป็นผลดีกับชีวิต อันนี้ก็ที่ให้นับนี่ก็อย่างที่ว่าแล้วเป็นการ ทดสอบจิตของเราด้วย ว่าเรานี่มีพื้นสมาธิดีแค่นี้แล้วก็ฝึกมันต่อไป อ้าวทีนี้ก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง นี่ก็เมื่อวานนี้พูดถึงพระพุทธเจ้าวันนี้ก็ต่อเรื่องพระธรรมอีกสักนิดหนึ่ง ธรรมะนี่เราได้ยินบ่อยเหลือเกินตอนแรกอยากจะถามก่อนว่า ในความรู้สึกเท่าที่เข้าใจเนี่ย คิดว่าธรรมะคืออะไรมีความหมายอย่างไร ลองให้ความหมายตามความรู้สึกของตัวเองดู อ้าวเนรวุฒิลองลองให้ความหมายดูสิ เวลาพูดถึงธรรมะนี่มีความรู้สึกหรือเข้าใจว่าอย่างไร เนี่ยพูดกันอยู่เรื่อยในคำว่าธรรมะ ลองให้ง่ายๆเอาตามความรู้สึกเลยไม่ต้องใช้ความคิดมาก อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ไม่รู้สิลองคิดนึกดูเข้าใจว่าอย่างนั้นเหรอ
วันแรกก็สอนแล้วคำว่าธรรมะเนี่ยมีความหมายอย่างไร
เออ ธรรมะคืออะไรอืมเพราะว่าได้ยินบ่อยเหลือเกิน บอกคนนี้มีธรรมะคนนั้นไม่มีธรรมะ บอกไปปฏิบัติธรรมบ้างสิว่าไง พอจะนึกเข้าใจไหมเอาตามความรู้สึกของตัวเองอ่ะ ถูกไม่ถูกตอนนี้ไม่ต้องคำนึง ความดีอ้าวเนรวุฒิให้ความหมายว่าความดีนะ ทีนี้เณรอนุรักษ์บ้าง
คนมีธรรมะนี่เป็นคนดี
คนดีและตัวธรรมะคืออะไร คนมีธรรมะก็เป็นคนดี ทีนี้ธรรมะนั่นคืออะไร มีความหมายว่าอย่างไร
เป็นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
เอออ้าวเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอ้าวให้ความหมายของเณรอนุรักษ์ ต่อไปเณรต้นบ้าง
มาเป็นเครื่องที่ใช้ฝึกตนพัฒนาจิตใจ
อ๋อเป็นเครื่องพัฒนาจิตใจ เป็นเครื่องฝึกตน มองเป็นเครื่องมือ อ้าวเน้นเต็มครับ ให้ความหมายยังไงก็ได้เอาตามความรู้สึกตอนนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องว่าตามตำรา ตามที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ เรียนมาจำได้ยังไงก็ว่าไป เวลาได้ยินคำว่าธรรมะเนี่ยนึกถึงอะไร
การทำความดี
อ๋ออย่างนั้นก็เน้นเต็มก็นึกถึงธรรมะเป็นความดีใช่ไหมครับ อ้าว ก็ ทีนี้ก็ลองมาดูกันว่าความหมายที่ให้ได้ถูกหรือไม่ถูก ตอนนี้ยังไม่ให้ความหมายก่อนละลองแปลตัวคำก่อน ตัวธรรมะนี่แปลว่าอะไรเมื่อวานนี้แปลพุทธะแปลรู้ตื่นเบิกบาน อันนี้ธรรมะมันแปลว่าอะไร ธรรมะแปลว่าทรงไว้ ทรงก็คือดำรงใช่ไหม หรือคงไว้ ทรงดำรง คงไว้ หรือรองรับไว้ก็ได้ ไม่ว่าเราทรงอะไรไว้ดำรงอะไรไว้ก็คือรักษาไว้ทำให้มันอยู่อย่างนั้นให้มันคงอยู่ ทำให้คงอยู่ แต่ทำให้คงอยู่ก็ต้องรองรับไว้ ทีนี้อะไร ถ้าบอกว่าขยายความว่าทรงไว้ซึ่งสิ่งทั้งปวง อะไรทรงไว้ซึ่งสิ่งทั้งปวง อะไรทรงไว้ซึ่งสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งหลายเนี่ยต้องมีไอ้ตัวเนี้ยรองรับอยู่ทำให้ คงสภาพอยู่ได้ ก็คือความจริง ความจริงหรือกฎแห่งความจริงนั่นเอง ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือกฎธรรมชาตินี่ นี่เป็นตัวความจริงแท้กฎธรรมชาติ เป็นตัวที่รองรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดไม่มีอะไรเกินออกไปจากนี้ กฎธรรมชาติที่รองรับทุกอย่างไว้เพราะฉะนั้นก็เลยแปลตัวธรรมะนี่ตัวตามศัพท์ว่าทรงไว้ ก็ทรงไว้ซึ่งสิ่งทั้งปวงหรือรองรับสิ่งทั้งปวงไว้ คือมันเป็นตัวความจริงเป็นกฎ ที่แน่นอน เพราะนั้นทุกสิ่งไม่เกินไปจากนี้ ทำให้สิ่งทั้งหลายคงอยู่ตามสภาพของมันได้อะไรก็เป็นอย่างนั้น นี้ทรงไว้กฎแห่งความจริงนี่คือความเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือกฎแห่งเหตุและผลนั่นเอง ที่เราพูดกันเมื่อวานตอนที่ว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ความจริง นี่แหละคือความหมาย หรือคำแปลแท้ๆของคำว่าธรรมะ ทีนี้เราก็แปลกันต่อมาทีนี้เกี่ยวข้องกับคนเราเนี่ย เวลามาเกี่ยวข้องกับคนเราเนี่ยเราต้องการความจริงในส่วนที่มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิต ความจริงในส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราจะเอามาพึ่ปฏิบัติได้เนี่ยคืออะไร คือความดีงาม ส่วนความจริงในด้านที่ชีวิตเราจะเกี่ยวข้องเอามาใช้ประโยชน์ทำให้เกิดผลดี เพราะความจริงที่เกี่ยวกับมนุษย์นี่มันก็มี ชั่วก็เป็นจริงอย่างหนึ่งดีก็เป็นจริงอย่างหนึ่ง แต่ส่วนที่ชั่วเราไม่ต้องการมันเป็นโทษเป็นผลร้าย เราก็เอาส่วนที่ดี เป็นประโยชน์ ดังนั้นก็เลยเราก็แปลคำว่าในความหมายหนึ่งว่าความดีงามด้วย และในความหมายที่ว่ามันจะเห็นว่าตอนแรกมันจะแปลว่าความจริงก่อน จากการที่บอกว่า คงไว้ดำรงไว้ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือตัวความจริงเป็นกฎธรรมชาติ แล้วก็ส่วนที่เราเอามาใช้ประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเราก็คือความดีงามเพราะฉะนั้นธรรมะก็เลยแปลว่าความจริงและความดีงาม ความจริงและความดีงามเพราะฉะนั้นที่เนรวุฒิตอบ ก็เป็นส่วนหนึ่งทีนี้ความดีงามหรือหลัก มันก็ต้องสอดคล้องกับความจริงนั้นด้วย ที่เราประพฤติความดีงามก็เป็นไปตามกฎความเป็นจริงของเหตุปัจจัย ทำไปตามกฎแห่งเหตุและผล เราหลักความจริงนี้มาใช้ในด้านความดีงามเราก็มาฝึกตนมาเป็นเครื่องพัฒนาตนเองก็ได้อย่างความหมายที่เน้นต้นว่าก็ใช้ได้ แต่ว่าเป็นความหมายต่อจากนั้นอีกทีนึงเอากฎความจริงนี้มาใช้ประโยชน์กับชีวิตเราต้องการให้มันชีวิตนี้ดีขึ้นเราต้องตามตามเหตุปัจจัยต้องทำตามกฎของเหตุและผล เราต้องการให้ชีวิตของเราดีขึ้นเราก็ต้องฝึกตนให้ดีขึ้นนี่คือตามเหตุของมันใช่ไหม อันนี้ก็ถูกต้องในแง่ว่าก็กฎเกณฑ์ทั้งเหตุผลนั่นเอง เพราะนั้นการที่เราจะฝึกตนนี่เราก็ต้องรู้กฎแห่งเหตุผล ถ้าเราไม่รู้กฎแห่งเหตุผลไม่ทำตามกฎแห่งเหตุผลเราฝึกตนไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ต้องทำให้ถูกตามกฎความจริงนี้ นั้นอันเดียวกันทั้งหมดในความจริง แล้วก็ความดีงามเป็นความหมาย แบบง่ายๆเวลาเราจะให้ความหมายธรรมะง่ายๆก็ความจริงและความดีงาม แต่ทีนี้ จะขยายความหมายไปให้กว้าง ซึ่งความหมายเนี่ยที่จริงมันเนื่องกันไปหมด ทีนี้จะขยายความหมายให้เห็นเป็นข้อๆเลยว่าธรรมะเนี่ยมีความหมายยังไงบ้าง เอาละทีนี้เมื่อกี้นี้พูดแล้วว่าตัวกฎธรรมชาติความจริงนั่นเองเป็นความหมายของธรรมะรองรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ทุกสิ่งนี้ต้องอยู่กับมัน อยู่ในขอบเขตอยู่เป็นไปตามตัวกฎธรรมชาติความจริงนี้เพราะฉะนั้น ความหมายอย่างแรกที่สุดธรรมะก็ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เรามองเห็นที่รู้จักเนี่ย ไม่มีสิ่งใดที่มันนอกเหนือความจริงมันก็เลยถูกเรียกเป็นธรรมะไปได้หมด และสิ่งทั้งหลายนี่ตามปกติศัพท์เดิมใช้คำว่าธรรมชาตินั่นเอง และสิ่งทั้งหลายที่เราสร้างสรรค์อะไรมันก็มาจากธรรมชาติทั้งหมดไม่มีอะไรเกิน เพราะฉะนั้นธรรมะในความหมายที่สองก็สิ่งที่เป็นไปตามความจริงนั้น ก็คือธรรมชาติ ในความหมายที่หนึ่งก็คือตัวกฎธรรมชาติความจริงนั่นก็คือกฎธรรมชาติ และความหมายที่สองก็คือตัวธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎนั้นก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน นั้นธรรมะอันเนี้ย จะเป็นรูปธรรมอย่างร่างกายของเรามองเห็นก็ตามหรือเป็นนามธรรมเป็นด้านจิตใจก็ตามก็อยู่ในคำว่าธรรมะหมด หรือเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ชั่วก็ตามก็เป็นธรรมะหมด เพราะนั้นเป็นสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามกฎความจริงนั้นเพราะนั้นไม่ว่าดีว่าชั่ว นั้นธรรมะนี่ในความหมายนี้อะไรก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะรู้จักนึกคิดได้นี่เป็นธรรมะหมดดีชั่วเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมเป็นวัตถุเป็นจิตใจเป็นธรรมะหมด ในความหมายที่สอง ทีนี้ต่อไปความหมายที่สาม ความหมายที่สามก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ทีเนี่ย พอทีนี้มนุษย์เราเนี่ยต้องการ มีชีวิตอยู่อย่างดีได้รับผลดี เราต้องการมีความสุขมีความเจริญงอกงาม เราก็ต้องรู้กฎธรรมชาติแล้วเอากฎธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา เรารู้ว่าโอ้ถ้าทำเหตุอย่างนี้แล้วได้ผลอย่างนี้ทำเหตุอย่างนั้นได้ผลอย่างนั้นตามสอดคล้องกันถ้าทำเหตุที่ไม่ดีผลไม่ดีก็เกิดขึ้นถ้าทำเหตุดีผลดีก็เกิดขึ้น เหตุที่ดีเราก็เรียกเป็นความดีงามทำความดีงามผลดีก็เกิดขึ้น เหตุที่ไม่ดีเราเรียกก็เป็นความชั่วร้ายเสียหายทำแล้วก็เกิดผลเสียหายขึ้น เราต้องการชีวิตที่ดี เจริญงอกงามเราก็ต้องเลือกเอาเหตุที่ดีใช่ไหม อันนี้ก็ส่วนของความจริงที่เราควรเอามาประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลดีกับชีวิต นี่คือความหมายของธรรมะข้อที่สาม ได้แก่ความหมายถึงความดีงาม ความดีงามที่ก็เป็นไปตามกฎธรรมชาตินั่นแหละเห็นว่าความหมายนี่มันสอดคล้องกันทีนี้ตอนเนี้ยเราเอาในแง่ที่เกี่ยวกับมนุษย์มนุษย์ต้องการประโยชน์จากธรรมชาติก็เอาส่วนที่ดี ส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตมนุษย์ส่วนที่ส่วนของกฎธรรมชาติที่จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตมนุษย์ก็เป็นความหมายของธรรมะข้อที่สามคือความดีงาม นะจึงเห็นว่าความจริงสิ่งที่เป็นไปตามความจริงแล้วก็ ความดีงาม อ้าวแล้วได้กล่าวสามความหมายแล้วนะ เนี่ย ต่อไปอีก ทีนี้ไอ้ความจริงนี่มันก็อยู่ธรรมดาของมันเนี่ย สิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามความจริงก็มีอยู่ ความดีงามที่เป็นการนำกฎธรรมชาติมาจะให้เป็นประโยชน์กับชีวิตมันก็มีอยู่แล้วแต่คนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้ เพราะไม่มีปัญญาไม่รู้จักกฎความจริง เหมือนอย่างทางวัตถุนี่สมัยก่อนนิวตัน กฎความดึงดูดมันก็มีอยู่ใช่ไหม แต่ก็คนก็ไม่รู้จักจนกระทั่งนิวตันมาค้นพบ หรืออย่างเรื่อง กฎเขาเรียกว่าสัมพัทธภาพ มันก็มีอยู่ตามธรรมชาติแต่คนก็ไม่พบต้องไอน์สไตน์มาแล้วก็ค้นพบเรื่องนี้ใช่ไหม กฎความจริงมีอยู่แต่คนค้นไม่พบ ทีนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ความจริงก็มีอยู่ธรรมดาของมันมันไม่ได้หนีไม่ได้หลบซ่อนเราแต่เราไม่รู้จักมันเอง นี่มีคนมีปัญญามาก มาก็จะค้นพบสิ่งเหล่านี้ ก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยมาค้นพบความจริงนี้พระพุทธเจ้าก็ค้นพบตัวกฎธรรมชาติความจริงนั้น ค้นพบสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามธรรมชาติว่ามันเป็นไปยังไง แล้วก็ค้นพบไอ้กฎความจริงที่จะมาใช้ประโยชน์กับชีวิตที่เป็นความดีงามได้พระองค์ค้นพบแล้วเห็นชัดเจน แล้วก็เอามาสั่งสอน สั่งสอนก็สั่งสอนสิ่งเหล่านี้ที่พระพุทธเจ้าสอนไม่มีเกินเหล่านี้เลยใช่ไหม สอนในสามอย่างนี้ พระพุทธเจ้าค้นพบสิ่งเหล่านี้แล้วก็เอามาสอนเราคำสอนของพระองค์ก็สอนสิ่งเหล่านี้ ต่อมาเราเรียกเลยเรียกคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นว่าเป็นธรรมะด้วย ก็คือคำสอนที่สอนสิ่งเหล่านี้นั่นเอง คำสอนที่พูดถึงความจริงสิ่งที่เป็นไปตามความจริงและความดีงาม เลยเรียกว่าธรรมะเราก็เลยแปลว่าธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือคำที่บอกเรื่องนี้ไง คำของคนที่ไปค้นพบความจริงแล้วมาบอกความจริงให้เราเราเลยเรียกเป็นตัวธรรมะไปด้วย เป็นความหมายที่สี่ ได้สี่ความหมายแล้วธรรมะแค่นี้พอแล้ว นี่ถ้าเรารู้ความหมายธรรมะอย่างนี้แล้วจะไม่งงเลยต่อไปไปเจอคนพูดถึงคำว่าธรรมะแล้วรู้หมดเลย เนี่ยความหมายที่หนึ่งคือตัวความจริงกฎธรรมชาติความหมายที่สองคือสิ่งทั้งหลายที่เป็นไปตามความจริงและกฎธรรมชาตินั้น แล้วก็สามคือความดีงามคือการที่ว่าเราจะเอากฎธรรมชาติมาใช้ประโยชน์กับชีวิตของเราส่วนที่ดีเราเลือกเอามาใช้ แล้วก็สี่ก็คำสอนที่บอก สิ่งทั้งสามนั้น อืม อันนี้ก็ไปอ่านว่าหมดแหละ ในต่อไปใครจะมาพูดว่าจะไปทำธรรมะที่เป็นอกุศลธรรมะที่เป็นบาปเราก็รู้ว่าหมายถึงความหมายไหน ถ้าว่าบอกว่าโอ้คนนั้นประพฤติธรรมแล้ว ชีวิตจะดีงามมีความสุขเนี่ยเอาธรรมะมาใช้ฝึกฝนชีวิตเรานี่ก็เป็นธรรมะในความหมายข้อไหน ข้อสามเนี่ยคือความดีงามเอากฎธรรมชาติมาใช้ประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ แต่ทุกอย่างนั้นสัมพันธ์กันหมดใช่ไหมมาจากตัวความจริงนั่นแหละแต่ความจริงนั้นเป็นตัวรากฐาน ก็เอาแล้วเนี่ยให้ความหมายธรรมะ <laughs> ยากหน่อยไหม ยากหรือเปล่าครับ
ขอที่จะรับฟังแต่
เข้าใจนะอ่าอย่างนี้ใช้ได้ มันก็ไม่ยากเกินไปนะแต่ว่าทำให้เรามองอะไรเนี่ยกว้าง แล้วก็ชัดเจนขึ้นถ้าไม่งั้นเราสับสนไม่ได้ยินธรรมะไม่รู้อะไร เนี่ยพอเราจับอย่างนี้ได้แล้วเราก็สบายขึ้น ใครจะพูดธรรมะมาแง่ไหนเราก็พอพอเข้าใจ ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะถ้าไม่เอามากอะมากก็เดี๋ยวจะจำยาก จะได้ความเข้าใจจะได้ชัดเจน แค่นี้ก็เป็นเรื่องธรรมะ นี่ข้อที่สองแล้ว ธรรมะนี่ก็เป็นหลักสำคัญอันหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ธรรมะนี่แหละรู้ธรรมะแล้วมาสอนเรา นี่ถ้าเรา เราปฏิบัติถ้าเรารู้จักพระพุทธเจ้านึกถึงความดีพระพุทธเจ้าเราก็พยายามปฏิบัติตามพระองค์พัฒนาปัญญาความดีงามต่างๆก็คือปฏิบัติตามธรรมะนี่เอง ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติที่ส่วนที่ดีที่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นเราจะทำอะไรเราต้องนึกถึงหลักธรรมชาตินี้ ว่าสิ่งทั้งหลายนี้มันเป็นไปตามกฎธรรมดาของมัน เป็นธรรมชาติเพราะนั้นเราจะทำอะไรเราต้องรู้เหตุปัจจัยของมันทำให้ถูกต้อง แต่ที่บอกว่าสิ่งทั้งหลายนี่มัน คงอยู่รักษาสภาพมันตาม ความเป็นจริงของมันเนี่ย คือมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะ ความจริงคือเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเมื่อมันเป็นตามเหตุปัจจัยของมันเนี่ย หมายความว่ามันไม่เป็นไปตามความอยากของใคร ไม่เป็นไปตามใจของใคร เพราะนั้นใครจะเอาใจหรือเอาความอยากของตัวไป จะคิดให้สิ่งโน้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันมันเป็นตามกฎธรรมชาติความจริงของมันอย่างนั้นนั้นเราจะต้องไปทำที่เหตุปัจจัยของมันทีนี้คนเนี่ย ที่ประพฤติผิดกันในโลกก็เพราะว่า อยากให้เป็นไปตามใจของตัวเองแล้วก็มีความทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามใจใช่ไหม สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราอยาก แต่คนเรานี่จะเอาความอยากไปบังคับสิ่งทั้งหลาย จะให้สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามที่ตัวอยากมันก็ขัดกันสิความอยากของเรากับความ เป็นจริงคือความเป็นไปตามเหตุปัจจัยใครชนะ เหตุปัจจัยชนะเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุปัจจัยชนะ เราก็ไม่ได้ตามใจเราก็ทุกข์สิใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ ดำเนินชีวิตโดยเอาความอยากของตัว เป็นหลักแล้วก็ต้องทุกข์แน่ๆ นั้นคนที่รู้ความจริงรู้ธรรมะแล้วเขาจะเออเข้าใจโอ้เราจะไปเอาตามที่ใจเราอยากไม่ได้สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเป็นกฎเป็นเกณฑ์อย่างนั้นความจริงเป็นอย่างนั้น พอคิดได้อย่างนี้แล้วเราก็สบายใจเราก็ ไม่ไม่ไม่ดิ้นรนไม่ทุกข์ ใจของเราแต่เราจะใช้ปัญญา มองว่าอะไรเนาะเป็นเหตุปัจจัยใช่ไหมแล้วเราก็จะไปแก้ไขที่เหตุปัจจัยนู้น ตอนนี้เราจะเป็นอิสระ เราจะไม่มาทุกข์เพราะความอยากของตัวเองคนเราที่ทุกข์นี่ทุกข์เพราะความอยากของตัวเองที่ไปฝืนกับกฎความจริง เอาความอยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วไม่เป็นแล้วก็ทุกข์ พอรู้ความจริงปั๊บไม่เอาเรื่องความอยากแล้วรู้แต่เพียงว่าเราต้องการให้เป็นยังไงแล้วเราจะต้องทำเหตุปัจจัยอะไรก็ไปทำตามนั้นก็ได้ผล นี่อย่างนี้แค่นี้ก็เรียกว่าได้เอาธรรมะมาใช้ประโยชน์เลยใช่ไหม นี่รู้ความจริงแล้วเป็นประโยชน์เพราะนั้นรู้จักพระพุทธเจ้า แล้วรู้ถึงคุณพระองค์เป็นก็ได้ประโยชน์กับชีวิตเราเอาเป็นตัวอย่างได้ ธรรมะก็รู้เข้าใจแล้วเราจะได้ปฏิบัติอะไรต่างๆถูกต้อง นี่แหละคือประโยชน์ของธรรมะประการง่ายๆ เอาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาจวนเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องเข้าห้องเรียนเข้าชั้นอีกแล้ว เณรจะได้ไปเตรียมตัวได้เอาแล้ววันนี้พอสมควรแก่เวลา เราก็กราบพระกันอีกครั้งหนึ่งนะ